มาต่อกับเรื่องของปัญหาเด็กแว้นแก๊งซิ่งกันบ้างสร้างความเดือดร้อนให้กับคนขับรถใช้รถใช้ถนน
ค่ะ
บางทีเนี่ยนอนอยู่บนคอนโดยังได้ยินเสียงเลยคุณ
เมื่อวาน
วิภาวดีรังสิตเนี่ยเยอะมากทีเดียว
ใช่กำลังจะบอกเมื่อวานที่วิภาวดีรังสิตเจอกับตัวเลย
อืม ครับ
ซ้อนกันมาสามคนไม่พอไฟไม่เปิดด้วย
อืม
อืม
แล้วก็ซิ่งแข่งกันเห็นกันจะๆเลย
ครับถ้าเราบีบแตรนี่อาจจะซวยไปด้วยนะฮะ
ค่ะบ่อยครั้ง ดึกๆตอน
พวกเขาเยอะนะ
วิภาวดีรังสิตเนี่ยแหละค่ะ มากันเป็นแก๊งเลย
อ่
เส้น
อืมเยอะ
า
สายหลักเลยล่ะเส้น
แยะมาก
สี่สิบห้าสิบคันแต่ว่าวันนี้คุณผู้ชมจากสนจากถนนไปสู่สนาม
นี้
อ่า
เป็นการแนวคิดของตำรวจรวมทั้งเอกชนที่เกี่ยวข้องนะครับโดยตำรวจฉะเชิงเทราร่วมมือกับเอกชนคุณผู้ชมครับเขามีการปิดถนนหน้าอบต.บางแก้วเพื่อเปิดเป็นสนามประลองความเร็วให้กับกลุ่มวัยรุ่นที่เป็นกลุ่มเด็กแว้นนะครับแข่งขันกันอย่างถูกต้องตามกฎหมายไม่ต้องไปแข่งบนถนนแล้วนะครับติดตามบรรยากาศได้กับคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งรายงานรายงานสดมาจากสนามประลองเลยครับ
วัยรุ่นขาแว้นรวมตัวกันมากกว่า ห้าร้อย ชีวิตนะครับเพื่อเข้าชมการแข่งขันจักรยานยนต์อย่างถูกต้องตามกฎหมายซึ่งตำรวจกับภาคเอกชนได้ร่วมมือกันจัดขึ้นเป็นครั้งแรกในวันนี้ ตำรวจฉะเชิงเทราร่วมมือกับภาคเอกชนปิดถนนอบต.บางแก้วเพื่อเปลี่ยนให้เป็นสนามประลองความเร็วให้วัยรุ่นขาแว้นแข่งขันจักรยานยนต์อย่างถูกต้องตามกฎหมายภายใต้ชื่อจากถนนสู่สนามท่ามกลางการดูแลรักษาความสงบจากตำรวจและทหารในพื้นที่ครับ โดยแนวคิดนี้นะครับเกิดขึ้นเพื่อสนองนโยบายรัฐบาลที่ต้องการแก้ปัญหาเด็กแว้นที่สร้างความวุ่นวายให้กับประชาชนซึ่งเป็นกิจกรรมที่ถอดแบบมาจากบุรีรัมย์โมเดลที่นายเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้จัดขึ้นเมื่อปีที่ผ่านมา ด้านพันตำรวจเอกธราเทพตู่พานิชครับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรฉะเชิงเทรากล่าวว่าการจัดงานในวันนี้ต้องการเปิดพื้นที่ให้เด็กแว้นได้แสดงออกกันอย่างถูกต้องซึ่งเป็นแนวทางที่ดีกว่าให้วัยรุ่นนั้นออกไปแข่งขันกันยังบนถนนสายหลักซึ่งเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน
เราก็คาดหวังนะครับว่าหลังจากที่มีการจัดการแข่งขันแล้วเนี่ยนะครับ ก็หวังว่าบนถนนนะครับจะ หวังนะครับว่าหลังจากที่มีการจัดการแข่งขันแล้วเนี่ยนะครับ ก็หวังว่าบนถนนนะครับจะไม่มีผู้ เด็กแว้นออกมาแว้นอีกนะครับ หรือในส่วนหนึ่งของเรื่องความปลอดภัยนะครับ ความปลอดภัยเนี่ยถ้ามาแข่งในสนามเนี่ยความปลอดภัยมีแน่นะครับไม่เพราะว่าไม่ต้องไปเสี่ยงกับอันตรายนะครับรถลารถลาจากที่ต่างๆนะครับ จะได้ ไม่มาเฉี่ยวชนกันอะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นการสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านด้วยนะครับ
ซึ่งกิจกรรมจากถนนสู่สนามนะครับได้จัดขึ้นเป็นครั้งแรกในวันนี้แล้วก็จะมีการจัดงานในลักษณะนี้อีกสองสัปดาห์ต่อหนึ่งครั้งนะครับโดยการแข่งขันในสนามนี้ก็ได้มีก็ได้มีการขอความร่วมมือให้นักแข่งทุกคนสวมหมวกกันน็อกใส่กางเกงขายาวและสวมรองเท้าผ้าใบเพื่อเป็นอุปกรณ์ในการป้องกันอุบัติเหตุเบื้องต้นด้วยครับ ซึ่งกิจกรรมวันนี้นะครับก็จะจัดยาวไปจนถึงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกานะครับหลังจากที่จบกิจกรรมแล้วตำรวจนั้นจะขอเรียกประชุมเด็กวัยรุ่นขาแว้นทุกคนเพื่อทำข้อตกลงร่วมกันว่าจะไม่ออกไปสร้างความวุ่นวายบนท้องถนนอีกเจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดฉะเชิงเทราครับ